คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ชายเนี่ยขับรถกระบะไปไล่ชนรถเก๋งอยู่สองคันนะคะตำรวจเนี่ยจับตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ชัดเจนเลยค่ะนี่มันเมาแล้วขับค่ะ
บอถ่ายวิดีโอเลยถ่ายวิดีโอช่วยรถเก๋ง
เฮ้ยฟิล์มช่วยถ่ายดิเดี๋ยวเมมกูเต็ม
ถ่ายวิดีโอช่วยรถเก๋งไว้เร็ว รถเก๋งเมื่อกี้จะชนกูอยู่แล้วอ่ะเฮ้ยมันชนอีกแล้วเฮ้ยมันจะข้ามมาแล้วมันจะข้ามมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยทำไมชนอย่างนั้นน่ะเฮ้ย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  เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ถ่ายวิดีโอ เฮ้ยโทรโทรโทรหาตำรวจ
โอ้โห
เห็นไหมคะเห็นคลิปไหม
ชนจนเปลี่ยนเลนเลยนะ
อ่า
ถลายอ่ะ
คือนี่เป็นคลิปที่พลเมืองดีเนี่ยเขาบันทึกภาพเอาไว้เพราะว่าพอเห็นแล้วเนี่ยเขารู้สึกเอ๊ะมันมันผิดสังเกตละ
ครับ
พฤติกรรมการขับขี่ของรถกระบะคันนี้เนี่ยมันแปลกๆนะมันจี้จี้ไล่ๆยังไงไม่รู้มันแปลกๆเขาถ่ายรูปไว้เลยค่ะก่อนที่จะแจ้งเหตุไปที่สภ.ชัยพฤกษ์ว่ามีเหตุรถยนต์ไล่ชนกันอยู่บนถนนราชพฤกษ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
อืม
ที่เกิดเหตุนั้นพบคนขับรถกระบะเป็นแบบแคปนะคะสีดำอยู่ในสภาพนี่คือมึนเมาแล้วค่ะชัดเจนสภาพรถด้านหน้าฝากระโปรงเนี่ยยุบเสียหายค่ะนี่คือสภาพของรถกระบะ
ครับ
ขณะที่รถเก๋งสองคันที่ถูกรถกระบะคันนี้ไล่ชน ถูกชนท้ายนะคะพังยุบเสียหายแบบทั้งคู่เลยค่ะ
อืม
ไม่เหลือเลยค่ะทางร้อยเวรเจ้าของคดีได้ควบคุมตัวคนขับรถกระบะไปที่สภ.ชัยพฤกษ์นะคะไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วชัดเลยค่ะสูงถึงสองร้อยสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
เมาอ่ะเมามาก
เกิน สองร้อย อีกเหรอ?
เมามากเมาหนักนะคะเบื้องต้นแจ้งไปสี่ข้อหาค่ะก็คือขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายนะคะขับรถประมาทหวาดเสียวหวั่นว่าจะเกิดอันตรายแก่บุคคลและทรัพย์สินขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นและขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
อืม
โดนไปสี่ข้อหานะคะ จากนั้นได้ควบคุมตัวเข้าห้องขังเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายโดยที่ไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะแบบนี้ให้ประกันตัวไม่ไหวแล้วนะคะทางด้านเจ้าของรถเก๋งคันที่ถูกตามชนท้ายซึ่งปรากฏอยู่ในคลิปเล่าว่าขณะที่เขากำลังยูเทิร์นเขาเห็นรถกระบะเนี่ยเปิดไฟแบบไฟกระพริบแล้วก็ไล่รถคันข้างหน้าก่อนที่จะมาถึงคิวของตัวเองค่ะคือขับมาจอดท้ายรถของตนเองค่ะ
ครับ
มันเป็นเลนเดียว
ครับ
แล้วตอนนั้นฝนตกผมก็เลยต้องขับเบาๆแล้วเขาก็
ครับ
จี้ตูดมาจากนั้นก็ตอนจังหวะผมจะลงผมเขาก็ชนผมเลย
ชนโดยไม่ทราบสาเหตุเลยนะ
ครับแล้วผมก็พยายามจะจอดคุยหลังจากนั้นเขาก็
ครับ
เขาก็ชนอีกรอบเขาก็ไม่ไม่มีท่าทีมาคุยผมก็ตกรอบประมาณสามรอบผมว่าเอ๊ะคิดว่าไม่ไม่กล้า ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าไม่น่าคุยแล้วด้วยแล้วเขาเป็นอริหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจไม่ไม่ลงมาคุยแล้วก็ขับรถหนี แล้วเขาก็ชนตลอดไปเรื่อยๆตลอดทางเลย
คุยไม่ได้นะคะ คุยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เอะอะขับชนขับชนอย่างเดียวผู้เสียหายฝากไปถึงผู้ที่เมาแล้วคิดจะขับรถนะคะ
อืม
หากอยู่ในอาการมึนเมา ขอเลยค่ะ อย่าขับดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นอาจจะไม่โชคดีเหมือนกับครั้งนี้ ที่ไม่มีใครถึงแก่ชีวิตนะคะ มีเพียงรถที่เสียหายเท่านั้น และที่สำคัญเมาแล้วขับนั้นผิดกฎหมายเต็มๆเลยค่ะ
อันตรายนะครับไปเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะและได้ข่าวว่ากระบะเนี่ยชนชนชนจนกระทั่งขับไปต่อไม่ได้เลยต้องหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ